โอ้พีทดอนโหวตมี เขาบอกว่าอย่าไปโหวตเขา
โอเค
ฉันมีครอบครัว
มาโอ้อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้มันเป็นด่านภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ยน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วพี่เอกแข่งคนเดียวด้วยแข่งแข่งทีละคน
โอเค เฮ้ย เหมือนเกมหมากกระดานเลยอ่ะ
ใช
ข้างบน่น่ะ
ทำไงดีอ่ะอ๋อตามพี่ฝนแล้วเหรอ
ฮะ
ให้ทำอะไรนี่ให้ทำอะไรนี่
ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรอ่ะ
โอเคหมากกระดานของเราสีเหลืองของพี่เอกสีอะไร
ของพี่เอกสีชมพู
สีชมพูโอ้โหแหมสลับกันดีไหมแล้วมันทำยังไงเลยทีเนี้ยคือพี่ฝนคิดว่านะเราจะต้องจับสีให้มันเข้ากับหมากข้างหน้าใช่ไหม
ฮะ ไม่รู้เหมือนโอเทโร่ป่ะ
นะลองดีเออน่าจะเหมือนแบบโอเทโร่ป่ะหรือไงสองหนึ่งแล้วอะเออต้องเปิดเหรอ
หาของเหรอ
หาของเหรอหรือไง
อ๋อ เจอละ
ตามพี่ฝนเหรอ
เจอแล้วจ้า เจอแล้วอ่า
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
พี่เอกเจอแล้ว พี่เอกเอาดอกไม้มาใส่นะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ดอกไม้ก็ใส่ตรงนี้ไปฟึ้งอ่า
โอเคโอเคเจอกล้วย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 
โห ได้ทีละอันเหรอ
เปลือกหอยเปลือกหอยเปลือกหอยโอเค
อ้าว กล้วย
กล้วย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 นี่อะไรดอกไม้เหรอ
กล้วย
ให้เราหาของปึ๊บมาแล้ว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 ทุกคนกล้วยกล้วยแล้วก็อันนี้
โอเค
ใส่ตรงดอกไม้
มา มันก็ดูไม่ยากเท่าไหร่นะครับ พี่เอกจะผ่านเกมนี้ไปได้
ใส่ตรงนี้อ่ะเรียบร้อยเราหาอะไรอีกอ่ะกล้วยแล้วเหรอ
ฮึบ หาทุกสิ่ง
หาทุกสิ่ง everything เหรอเฮ้ยเรา เจออะไรล่ะ
everything jingle bell
นี่ไงกล้วยเจอกล้วยแล้ว
โหข้างหลังก็มีนะ
เจอกล้วยแล้วเจอกล้วยแล้ว
มา เราต้องผ่านเกมนี้ไปให้ได้
ต้องผ่าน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 
ต้องผ่านฟึบอ้าว
โอเค
ต่อไปก็จะเป็นพวกปลา
กล้วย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 หากล้วยไม่เจอกล้วย
กล้วยอยู่ทางข้างหลังตรงพี่เอกเต็มเลย
ได้กล้วยแล้ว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 
เออ พี่เอกมีแล้วอ่ะ อันนี้มีแล้วอ่ะ
เออ แล้วก็อันนี้กล้วยอันนึง
อันนี้ กระสอบ อันนั้นอะไรอ่ะ เขียวๆอ่ะ
โล่เราได้โล่แล้ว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 
โอเค พี่เอกได้อันนี้เอามาวางตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็พี่เอกยังต้องใช้กล้วยอีกหนึ่งอัน
ไม่ใช่โล่ดิ อันนี้มันเป็นเหมือนกะลามะพร้าวอ่ะ
พี่เอกเจอกะลามะพร้าวแล้ว
ใช่ต้องพี่ฝนต้องเอากล้วยอ่ะกล้วยพี่ฝนไม่เอาอันนี้พี่ฝนเอากล้วยโอเคได้กล้วยแล้วได้กล้วยแล้วได้แล้วทุกคนโอ้
ฟับ ฟึบ อ้าว
หมดเวลา
โอ้ยมีคนได้ไวกว่าเราอีกเหรอ
จริงเหรอ
โอ้แพ้เลยนี้
แม็ก
แม็กซ์ โอ
เอ้ย้
น่าสงสารแม็ก
ใจด้วยแม็ก
เสียใจด้วยนะ แต่เราสองคนก็เป็นคนโหวตเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ มาแม็กซ์แม็ก
โอ้
ซ์จะถือ
grab your torch นะครับ แม็กต้องเอาคบเพลิงมาหาเราเนาะ
คบเพลิงมา
โอเค
ดับไฟ
ดับไฟ
ปรับไฟไม่ดับโอ้ไฟดับ
ทุกคนทุกคนดับหมดนะแต่ไอตัวเมื่อกี้ทำไมมันไม่ดับ
ใช่ยกเว้น เรียว
เลียว
ใช่ไฟไม่ดับมัน
อ๋อ คือเราต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้ใช่ไหม
ใช่
เพื่อ safety ตัวเอง
เหมือนกับเล่นออบบี้แหละเหมือนกับที่เราเล่นล็อบบี้แหละ
แล้วจะไปทางไหนอะเนี่ย
เราจะไปทางไหนอะ
จับคู่เหรอ
พี่ฝนมาถูก
แล้วมันกดได้ด้วยเหรอเนี่ย
ทำไงเนี่ยอ๋อ
ไม่มีใครกล้าไปนะ
ให้หาของเหรอโอเคนี่ไงเจอแล้วให้เราหาของตัวต่อนั่นเองพี่เอก
หาตัวต่อไหนมา
นี่ไงหาตัวต่อมาต่อ
อ๋อ ไอซี
ให้เราหาตัวต่อมาต่อโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่อันนี้
มาอันนี้มาเลย ต่อเพื่อไปให้ถึงตรงนั้น
ต่อต่อเพื่อไปให้ถึงตรงนั้นใช่ใช่ใช่
อ๋อ สีเหลืองต้องเป็นโค้งๆนี่
โอเคสีม่วงสีชมพูสีชมพูโค้งอันนี้
โอเค พี่เอกต่อเลโก้ค่อนข้างบ่อยนะ
ต่อเลโก้เลโก้เลโก้มาแล้วก็สีเหลือง
อ่า สีชมพูโค้งๆมาสีชมพูอืม
ค่อนข้างเสียเวลาค่อนข้างเสียเวลาเมื่อกี้ต่อไม่เป็นสีขาวสีขาวสีขาว
ปั๊บ สีเหลือง อันนี้ มา
โอเคสีขาวสีขาวสีขาวขาวอันนี้
โอเค แล้วก็
นี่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 สีฟ้า
สีขาวอันนี้
โอ้เพื่อนไปแล้วอ่ะเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
เพื่อนไปไหนแล้ววะ
เพื่อนกำลังจะไปแล้วโอ้โหพี่ฝนต่อไม่ทันแน่เลยอ่ะมีการเหลียวมองด้วยนะมีการเหลียวมองมีการเหลียวมองมีการเหลียวมองโอ้ทุกคนดูดิเมื่อกี้พี่ฝนช้าไปหน่อยนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีการเหลียวมองมีการเหลียวมองกัน
<laughs> สีส้ม
สีชมพูโอ้โหไม่ทันแน่ๆเลยพี่เอก
ทำไมอ่ะ
พี่ฝนไม่ทันแน่เลย
ต้องต่อทุกอันปะ
ใช่ต้องต่อทุกวันเลยต้องต่อทุกวัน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 เลยโอเคสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองไม่ทันแน่ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแน่เลย
สีชมพู เฮ้ยพี่เอกติด
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยพี่เอกติด พี่เอกติด อือหือ
เพื่อนโอ้โหเพื่อนไปเร็วมากเพื่อนไปเร็วมากเพื่อนไปเร็วมาก
โอ้ยคาซึมิอย่างไวอ่ะ
ใช่ไวมากโอ้ไม่ทันโอ
ทำไม โอ้โห ทำไมพอ้แข่งคนเดียวคาซึมิไวไว พี่เอกน่าจะอยู่คนสุดท้าย ยังวิ่งไม่มีอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เฮ้ย นั่งกันหมดแล้ว อ่ะแล้วพี่เอกไปไหน อ๋อ มาคนสุดท้าย เอาละ ต้องโหวตใครอ่ะ
ขาใหญ่
ใช่
เราต้องโหวตขาใหญ่
เรามาสองคนวันนั้นเราจะได้เปรียบกว่าเพื่อน
ใช่ เราต้องโหวตขาใหญ่
แต่ว่าแมรี่เขาชนะนะเกมเนี้ยดูสิ
ใช่แมรี่เป็นผู้ชนะเห็นไหมเก่งมาก
นี่ไงมีดาวอยู่บนหัวด้วย
ใช่ใช่ใช่แมรี่ชนะโอเคเราต้องโหวตขาใหญ่ก่อนเลย
โอ้โห อืม
ขาใหญ่หลบหน้าดูดิขาใหญ่หลบหน้าเราเราต้องโหวตขาใหญ่พี่เอกเราเตรียมกันมาก่อน
ไหนขาใหญ่
ขาใหญ่นั่นแหละ
ฮอตตี้เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ฮอตตี้นั่นแหละนี่เราโหวตขาใหญ่ก่อน
<laughs>
จุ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 อย่าบอกใคร
เขาไม่รู้ไงนี่
อย่าบอกใครเชียว
โหนี่ถ้าเขามาดูคลิปเขาคงจะงอนน่าดูเนาะ
อย่าบอกใครเชียวว่าเราโหวตขาใหญ่ มา แมรี่เมื่อกี้คับแค้นใจ นี่ขาใหญ่โหวตเขา เรารู้ เรารู้ รากฐานมั่นคงจริงด้วย ดูดิ ดูผู้ชนะเนี่ยเขาใส่เนี่ย ใส่สร้อยอ่ะ นี่เรายังไม่เคยใส่สร้อยอะไรมาก่อนเลยนะพี่เอก เราไม่เคยใส่สร้อยเลยนะ อยากใส่สร้อยมากอ่ะ ผลโหวตคนแรกมาแล้ว
จะมีใครชนะได้ไหมล่ะ
มาแล้วนี่ไง ฮอตตี้ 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 โดนแน่
ยัวมาม่ายัวมาม่าคืออ๋อหม
นี่ไงคุณหีมี
คาซูมิ
อ๋อ คาซูมิโดนทุกตาเลยอะ
เออคาซูมินี่แบบ
นี่แบบใจแป้วตลอดเลยนะ คาซูมิอะ ฮอตตี้ มา ฮอตตี้สอง ไม่มี ไม่มีใครหรอก เราเนี่ยสองคน
เรานี่แหละสองคน
ฮอตตี้ผลโหวตสองเลยอะ
เฮ้ยรอบนี้พี่เอกไม่โดนแฮะ ยัวมาม่าโอ้คุณหมีโดนสองเหมือนกัน
คุณหมี คุณหมี เอาล่ะ ผลโหวตอันสุดท้ายมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ใครจะโดนนะ
ใคร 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 คาซูมิ
คาซูมิมันก็เป็นสองเท่ากันสามคนนะดิดูดินี่ไง
ไม่ มันก็เป็นสองเท่ากันใช่สามคนดูดิ
โอ้โห
ใช่ใช่ ฮอตตี้
เท่ากันระหว่างสามคน
โยมาม่าคาซูมิ ได้ทำไงอ่ะ
โอ้พีทดอนโหวตมีเขาบอกว่าอย่าไปโหวตเขา
โอเค
ฉันมีครอบครัว <laughs> เอ๊ะ
ฉัน เออ เขาบอกว่าเขามีครอบครัวเหรอ โห สุดยอด โอ้ตายแล้ว โอเค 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 เราจะโหวตใครล่ะทีเนี้ย
มี ฉันมีครอบครัวเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
อ่ะ
อืมเอา
เออ
โอเคมีครอบครัวก็เราปล่อยให้เขาไปอยู่กับครอบครัวดีกว่านะ
โอเค โอเค เออ มาแล้ว หนึ่ง
ใจแป้วไปคนโดนคนแรกอ่ะ
ใจแป้วใจแป้วเอ้ย มาแล้ว ฮอตตี้ มาแล้ว please มาแล้ว
พี
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วสอง
โอ้ซองแล้วพีท
ฮอตตี้ เฮ้ ย
พีทโนพีทพีท
no โอ้ต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วล่ะฮอตตี้
เออ
โอเค ไปแล้วว่ะฮอตตี้งอนอ่ะ ไม่ ไม่ให้ ไม่ให้ดับคาถาด้วยอ่ะพี่เอกดูดิ ไปเลยอ่ะ
อ้าว come back your family
ไปเลยอ่ะ ไปเลยอะ
ดับไปได้ไหมไปดับดิ
เออไปเลยดับเลย โอ้โห ดูดิ ไปไม่บอกไม่กล่าวด้วยทุกคน ไม่ล่ำลาเลย
ออกเลยงอนออกไปเลย
งอนไปเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้น่าสงสารมากเลยนะ แต่ว่าพี่เอกก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ถ้าไม่งั้นพี่เอกก็จะต้องหลุดแน่เลยรอบนี้ <laughs>
เอาล่ะ เหลือผู้เข้าแข่งขันอยู่อีก ห้าท่านด้วยกัน
เราจะได้สร้อยกับเขาบ้างไหมเนี่ย
ไม่น่าได้นะ
นี่ขนาดแพ้มาตลอดเรายังรอดมา เรารอดมาต้องวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันที่หก
โอ้เดย์หกโอ้ สุด
นี่เราเล่นกันนานมากเลยนะเนี่ย
ๆเออไม่เป็นไรหรอก